<laughs> อืมสุดยอดเลยเครื่อง V6 นะ โอ้โห นี่เพื่อนๆนะ อ่า นี่มีคนตัดหน้านะ รถเบรกให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ผมไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบอะไร ก็คือใน Ford EVEREST เนี่ย มันจะต้องกดตัว P แช่ไว้นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยแล้วก็เบรกคันเร่งพวกนี้เขาก็จะควบคุมเองปึ๊บนี่ อันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะ อ่าอีนี่เบรกกันละ จึ๊กเลย ก็ถือได้ว่าช่วยความปลอดภัยได้เยอะเลยนะ จุดเด่นจุดขายคันนี้นี่ ไอ้สปอยเลอร์ด้านหลังนี่ใช่ไหมเนี่ย sport bar เนี่ย
ใช่ค่ะ ลองอ่าเดี๋ยวหนิงลองเปิดให้ดูนะคะ
อ่า อ่า นี่เห็นไหม
มีดอกเบี้ยถูกนะคะ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้า ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว car สามหกห้า ทุกท่าน วันนี้เราจะพามาทดลองขับกันในงาน Ford Carnival กันนะฮะ ซึ่งที่นี่ก็จัดกันอยู่ที่ SaveOne จังหวัดนครราชสีมานะครับ จะเป็นสนามแบบทางเรียบนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากลองสนามแบบว่าออฟโรดก็จะต้องไปที่อำเภอปากช่องนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นี่บอกเลยว่าทางเรียบนี่ก็ไม่ธรรมดานะ นี่นะฮะ นี่ ไฮไลท์วันนี้เป็น Ford Ranger Raptor V6 เบนซินนะ การขับขี่แบบสนุกมากๆเลยนะ ไอเห็นทางเล็กๆขนาดเนี้ยสามารถ drift ได้แล้วก็สามารถแบบลองอัตราเร่งแรงม้าแรงบิดแบบรีดเค้นพลังของ Ford Ranger Raptor ออกมาได้เกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้นะครับ แล้วก็นอกจากในงานนี้นะฮะที่จะมีการนำ Ford หลายๆรุ่นนะมาให้ทดลองขับ แล้วก็จะมีการโชว์ผลิตภัณฑ์ของ Ford หลายๆคันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford EVEREST Wildtrak นะฮะตอนนี้ก็มาโชว์แล้ว แล้วก็จะมี Ford Ranger STROMTRAK ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ได้มาโชว์กันในงาน Ford Carnival ที่จังหวัดนครราชสีมาที่นี่แล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะมีการทดลองอะไรกันบ้าง แล้วก็จะพาไปดูรถคันไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Ford เอกสหกรุ๊ปสาขาจอหอนะครับที่ได้เชิญผมเข้ามาร่วมในงาน Ford Carnival ที่จังหวัดนครราชสีมาในงานนี้กันนะครับ และก่อนไปชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง car สามหกห้า กันด้วยนะครับ หากทุกคนพร้อมกันแล้วไปติดตามชมกันได้เลยไป
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Ford EVEREST นะฮะรุ่นไทเทเนียมตัวขับ สี่ เดี๋ยววันนี้จะมาลองฟังก์ชันต่างๆนะในงาน Ford Carnival ตัวนี้ เดี๋ยว station แรกจะเป็นการเบรกอัตโนมัตินะครับไปเดี๋ยวไปลองดูกัน อ่า นี่มีคนตัดหน้านะ รถเบรกให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ผมไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบอะไร อ่า พอคนไปแล้วรถก็จะไปเองต่อนะครับ อันนี้เป็น station แรกนะ ต่อไป station ที่สองเป็นการทดลองวงเลี้ยวนะฮะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวในกรวยนี้นะพี่
ใช่ครับวนรอบกรวยสองรอบ
สองรอบ กรวยไหม
โดดเอาครับวนได้เลยไม่ต้องห่วงครับ
อ่า นี่ วงเลี้ยวไม่กว้างมากนะ แคบๆเลยตรงนี้ อันนี้ก็ทดสอบ ปึ๊บ
ในว่าอาจารย์มีวอลครับออกได้นะ ได้นะครับโอเคครับมาครับ
อ่า นี่สลาลอม
ใช่ครับ
อืม ช่วงล่างหนึบเหมือนเดิมนะ Ford EVEREST ตัวนี้ อ่ะ ต่อไปก็เป็น station จอดแบบทางขนานนะฮะ ก็เรามาจอดแล้ว เราเห็นที่ว่างตรงนี้ เราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะฮะ แล้วก็กด P อ่า เนี่ย ตรงหน้าจอตัวนี้ก็จะบอกว่าให้เราขับไปข้างหน้าเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะสแกนหาที่จอดนะ อ่า ไฟเลี้ยว ค่อยๆเลี้ยงไป ใส่หลุดแล้วมั้งเนี่ย
คือตอนเข้าอ่ะ
อ่า เนี่ยฮะ เจอที่จอดละ ฮะ ทีนี้ยังไงต่อเนี่ย
เกียร์ N ครับ
อ่า แล้วก็ใส่ไปเกียร์ N นะครับ
ใช่
ปึ๊บ
เข้าเกียร์ N อ่า แล้วก็กด P ค้างครับ
แล้วกด กด แล้วก็กดตัว P ค้างไว้นะฮะ ซึ่งตัวนี้ไม่ได้กดทีเดียวนะ ต้องกดแช่ไว้ด้วย อ่า นี่เห็นไหม ก็คือใน Ford EVEREST เนี่ย มันจะต้องกดตัว P แช่ไว้นะฮะ แล้วก็พวงมาลัย แล้วก็เบรกคันเร่งพวกนี้เขาก็จะควบคุมเอง ไม่เหมือนทางฝั่งรถจีนนะ อันนั้นกดทีเดียวได้หมด อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะ แบบบางทีเราเจออะไรฉุกเฉินแล้วก็ปล่อยนิ้วได้นะ ระบบก็จะยกเลิก อ่า นี่นี่นี่เห็นไหม อัตโนมัติเลยนะครับ อ่า
เกียร์ครับ
โอเค เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากเกียร์ D เมื่อกี้ก็จะไปที่เกียร์ P นะครับ station ต่อไปนะ จะเป็นการจอดแบบเข้าซองนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ไปที่เกียร์ P ก่อนนะฮะ อ่า เกียร์ P เปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายว่าเราจะจอดด้านซ้าย เราก็กดปุ่มตรงนี้นะ ปุ่ม P ทีหนึ่ง ปึ๊บ นี่ ระบบก็จะให้สแกนหาช่องนะฮะ ก็ต้องมาเลือกโหมดกันนะ ก็เราจะจอดแบบเข้าซองนะฮะ ก็มาเลือกตรงนี้
ฟังก์ชันที่สอง
อ่า ฟังก์ชันที่สอง โอเค จอดแบบเข้าซอง แล้วก็ใส่เกียร์ D เดินหาที่จอดนะครับ อ่า อันนี้ก็ค่อยๆไปนะ อ่าอันนี้เตือนก่อนช่องแรกนี่ยังไม่ใช่นะเราจะจอดช่องซ้ายตัวนี้
ต้องเตือนรถ
ไปอีกหน่อยนึง อ่าเจอแล้ว อ่ะมาเจอช่องจอดแล้วนะครับเราก็ใส่เกียร์ N ก่อนปึ๊บแล้วก็กดตัว P parking ตรงนี้ฮะแช่ไว้ อ่าเห็นไหมไปละ พวงมาลัยไม่ต้องจับ เบรกคันเร่งไม่ต้องเหยียบนะฮะอันนี้เป็นแบบจอดแบบเข้าซองเลยนะฮะ อ่าเสร็จแล้ว
เดิม
เกียร์ก็จะเลื่อนไปที่เกียร์ P อัตโนมัติเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นการจอดเข้าซองนะครับของ Ford EVEREST ตัวนี้ อ่าแล้วก็ station สุดท้ายของ Ford EVEREST ตัวนี้นะก็จะเป็นการถอยจอดแล้วก็พวกกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีระบบแบบเบรกให้เองอัตโนมัตินะเวลาเราแบบไปเจอ สิ่งกีดขวางด้านหลังเราเบรกไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ช่วยจอดให้นะครับก่อนอื่นก็ไปที่เกียร์ R ก่อนนะฮะอ่าเนี่ยกล้องมองภาพรอบทิศทางติดขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็ค่อยๆปล่อยเบรก
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
อ่าปล่อยไป ปึ๊บนี่อันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะ อ่านี่
อ่าโอเคเหยียบเบรก
เบรกกันแล้ว จึ๊กเลย ก็ถือได้ว่าช่วยความปลอดภัยได้เยอะเลยนะบางทีเจอเสาเจออะไรนี่เบรกไม่ทันโอเคนะเมื่อระบบเบรกให้แล้วก็ใส่เกียร์
อืมครับ
P โอเคก็จบละ
ใช่
ระบบทั้งหมดในงาน Ford Carnival ที่โคราชเซฟวันวันนี้นะครับ
ลองดูนะ
<laughs> โอ้โห อืมสุดยอดเลยเครื่อง V6 นะเนี่ย โอ้โห นี่เพื่อนๆนะ Raptor V6 เบนซิน มาลองกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะเนี่ยโอ้โห โอ้โหดิฟอ่ะ
นี่
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
มันก็ได้ประมาณนี้แหละ
เนี่ยก็เรียกว่า test drive ของจริงนะเพื่อนๆครับ
ก็จะเห็นในเรื่องของ สมรรถนะที่เขามีอะครับ
ครับ
เราจะได้เห็นในส่วนของอ่า รถที่มีกำลังสูงแต่ว่า
ครับ
เรามีในส่วนของระบบการลื่นไหลรักษาระยะการทรงตัวทำให้เราสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็มันก็ช่วยในเรื่องของผู้ขับขี่อะครับ
ครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเช่นกัน ซึ่ง Raptor เองก็บรรจุทุกอย่าง
อ่า
มาอย่างเต็มพิกัด
ครับ
อีกรอบก็ได้นะครับ
อ่าอีกรอบนะเพื่อนๆอ่าอันนี้รอบที่สองนะไปกับอาจารย์เขานะครับ ไป โอ้โห อันนี้ในตลาดเซฟวันนะเพื่อนๆเนี่ยเล็กๆเอง โอ้ อ้าวดิ
เนี่ยประมาณเนี้ย
สุดยอดเลย
แต่อันนี้ก็ยังไม่ได้ปิดในส่วนของระบบมาตรฐานความปลอดภัย
ไป ครับ อ่าเนี่ยนี่เทได้จริงๆด้วยอย่างนี้ อื้อหือ ไป
นี่ครับ นี่ก็คือในส่วนของตัว
นี่
Raptor เอง
สุดยอดนะ Raptor ไอ้ Ranger Wildtrak นี่ทำประมาณนี้ได้ไหมอาจารย์
เอ่อได้ครับเพียงแต่ว่าเขาบุคลิกเขาจะไม่ไม่ได้เหมือนกับ Raptor
อ่า
Raptor จะเน้นในส่วนของ ความมัน
อ่า
อ่าใช้ในเรื่องของการต่อสอบคนรถที่ชอบต้องการความเป็นความเป็นสปอร์ตความเป็น performance นะครับ
อืมครับ
แต่ว่า Wildtrak ก็จะได้ในเรื่องของการลุยอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง character รถแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน
อืม
character ของ Raptor เน้นทางฝุ่นออฟโรดความเร็วสูง
อืมครับ
ครับ
เนี่ยราคาล้านเก้ากว่าเนี่ยผมบอกขับได้ขนาดนี้แบบสนุกมากเลยนะอันนี้ขนาดทางเรียบในเซฟวันเลยนะเนี่ยถนนไม่กว้างมากแล้วก็กลวยแบบชิดๆกันเลย ขับสนุกนะเนี่ยทดลองจริงๆต้องประมาณนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะเป็นการทดลอง Ford Ranger Raptor ตัวเบนซิน V6 อีกครั้งหนึ่งนะในสนามของเซฟวันตัวนี้สนามไม่ใหญ่มากแต่ว่าการขับขี่นี่สนุกมากเลยฮะเห็นนะฟังเสียงท่อไป อืม อืม โอ้โหนี่ drift ได้เลยนะ Raptor
พื้นที่มันแคบ
เออมันแคบ โอ้โห drift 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่แหละครับ นี่คือ Raptor
เนี่ย Raptor ตอนแรกไปลองขับอยู่โชว์รูมนี่ก็ก็ว่าแรงนะแต่ว่าไม่ได้ลองพวกระบบการขับเคลื่อนช่วงล่างแบบนี้นะ
อันนี้แค่โหมดสปอร์ตนะ
เออ เออครับ
ถ้าเป็นในส่วนของโหมด Baja จะขับสนุกมากกว่านี้ครับ แต่ว่าอยากจะเน้นในเรื่องของเป็นทางที่
อ๋อ เออทะเล
ปิด
เออ
ทางปิด
ครับทั้ง
มันจะแสดงสถานเอ่อ สมรรถนะได้ดีขึ้นกว่าเดิม
เออทางปิดทางทะเลทรายนี่อย่างนี้นะโอเคนะครับกับเจ้า
ใช่ครับ
Ranger Raptor ตัวนี้คุ้มนะผมว่าราคานี้ <laughs> ไปครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try.
เอาละครับนอกจากในงาน Ford Carnival ทดลองขับที่เซฟวันจังหวัดนครราชสีมาตัวนี้นะฮะที่เมื่อกี้เราไปลองทั้ง Ford EVEREST แล้วก็ Ranger Raptor V6 นะสนุกมากๆเลยเขายังมีกิจกรรมดีๆนะเขาก็ยังเอารถตัวใหม่มาโชว์ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ Ford Ranger Raptor แต่ตัวนี้ยังเป็นเบนซิน V6 อยู่นะฮะไอตัวดีเซลยังไม่ได้มาโชว์ แล้วก็จะมีนี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ Ford EVEREST ตัว Wildtrak นะอ่ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูที่ปรึกษาการขายนะว่ามีราคาโปรโมชั่นอะไรยังไง และอีกตัวหนึ่งนี่จุดเด่นจุดขายเลยนะเพื่อนๆ Ford Ford Ranger StromTrak อ่ามามีมาโชว์ในงานนี้ด้วยนะ เนี่ยสวยงามเลยเหนือที่สุดในรุ่นเลยนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปเหนือท็อปเลยนะ สูงกว่าตัว Wildtrak เองนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงราคาเท่าไหร่เดี๋ยวได้รู้กันในคลิปนี้นะครับเอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่กับที่ปรึกษาการขายนะชื่ออะไรครับผม
หนิงค่ะ
อ่าเบอร์โทรอะไรฮะ
ศูนย์แปดศูนย์สามหกหนึ่งห้าสี่หกสองหนิง เอ่อ ฟอร์ดโคราชสาขาจอหอค่ะ
โอเคครับตัวนี้เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงฮะเนี่ย
เอ่อ EVEREST Wildtrak ค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ราคาจะอยู่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ อันนี้เป็นสีพิเศษนะคะ
อืมครับแล้วก็ในงานนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างฮะเนี่ย
ก็มีดอกเบี้ยถูกนะคะ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้า ค่ะ
โอเคนะฮะประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็คันต่อไปฮะมีอะไรน่าสนใจอีก
เอ่อ StromTrak นะคะ ตัวนี้
อ่า
ว้าวมากเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวว่างๆเลยนะตัวนี้สามารถจองได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ สามารถจองได้เลยค่ะ
อ่ะแล้วก็ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
เอ่อหนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน
โอเคนะมา
สามเก้าเก้า
โอเคนะฮะมาใหม่ๆเลยเดี๋ยวก็จะมีไปลงในโชว์รูมเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เอามาโชว์งานนี้นะคะสำหรับงานนี้
ฮะ โอเคแคมเปญโปรโมชั่นคันนี้เป็นไงมาฮะ
ก็ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ปีนะคะ
โอเคฮะจุดเด่นจุดขายคันนี้นี่ไอ้สปอยเลอร์ด้านหลังนี่ใช่ไหมเนี่ย sport bar เนี่ย
ใช่ค่ะ ลองอ่า
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ลองเปิดให้ดูนะคะ
อ่าเนี่ยเห็นไหมอ่า
เปิดปุ๊บ ถ้าแบบมันจะต้องลงลง
อ่าเนี่ยฮะสามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้เนาะเวลาวางไม้วางของยาวๆเนาะท่อนงท่อน้ำไปซื้อของโฮมโปรมาเนี่ยวางได้เลยใช่ไหมอ่าตัวนี้นะเป็น Ranger StromTrak ภายในนะก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าและตัวนี้มีระบบถอยจอดอัตโนมัติด้วยนะฮะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างไปจากรุ่น
นะคะเผื่อ
Wildtrak ก็จะเป็นนี้สัญลักษณ์ StromTrak นะสวยเหมือน Raptor เลยเนี่ยเนี่ยด้านนงด้านในในราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะโอเคนะได้ตัว StromTrak สีขาวตัวนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวสีส้มก็เพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่าแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะรุ่นนี้เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงครับ
เป็น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ โปรโมชั่นในงานนี้นะคะ ใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่รวมชุดแต่งนะคะ
โอเคแล้วถ้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ทำไงฮะเนี่ย
เอ่อ ลูกค้าสั่งเพิ่มค่ะ
ต้องสั่งเพิ่มเพิ่มเงินใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคเพิ่มอะไรยังไงเท่าไหร่เข้ามาคุยกับเซลล์หนิงได้นะ
ได้ค่ะ
โอเคคันนี้ก็สวยเนี่ย
ชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนจิ้มได้เลยนะคะ
ครับ อันนี้ราคาเต็มเท่าไหร่นะ
เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน
โอเคนะครับก็พาไปชมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับในงาน Ford Carnival ที่จังหวัดนครราชสีมาที่เซฟวันนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจรถของ Ford ทั้งหลายรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็น Raptor Ranger แล้วก็ EVEREST นะฮะสามารถติดต่อได้ที่ทางเซลล์หนิงเลยนะฮะติดต่อเบอร์โทรไหนนะมั้งครับ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ สามหกหนึ่ง ห้าสี่หกสอง นะคะ
ครับ
โชว์รูมอยู่เยื้องเยื้องโกลบอลเฮาส์นะคะ ก่อนถึงเซ็นทรัลค่ะ
โอเคนะใครสนใจก็ติดต่อเซลล์หนิงไว้นะแล้วผมจะแนบลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ด้านล่างใต้คลิปให้ติดต่อกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ